สวัสดีครับพี่น้องทุกคน มื้อนี้ได้ข่าวว่าหัวหน้านี่เอาตู้มาให้คนใหม่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ได้ข่าวว่าเอาตู้มาให้คนใหม่ ป๊าดข่อยอยู่มาข่อยบ่เคยได้ตู้ใหม่จักเที่ยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ตู้ใหม่เว้ยมีที่นงที่นอนด้วยเว้ย
เฮ้ยไม่ใหม่อ่ะ เก่าแล้ว
โอ้มีคราบอะไรเนี่ย ใครไป featuring กันอยู่บนนี้น่ะ
เก่า
โอ้ ตู้ใหม่เว้ย ตู้ใหม่เว้ย
ตู้ใหม่เตียงใหม่
โน่นน่ะ ตู้ใหม่เตียงใหม่ โอ้ย อยู่มาไม่เคยได้ของใหม่สักทีเลย
มามามาก็ไม่เคยได้ได้แต่
มาอาทิตย์เดียวเนี่ยได้ของใหม่นู่นมีหมดเลยนะโอ้ย คนเดียวสบายเลยเว้ย
อาทิตย์ที่ไหนสองอาทิตย์แล้ว
มาได้สามเดือนแล้วยังไม่เคยเรายังไม่เคยได้อะไรจากเออ
ดูนะ ดูนะ เอ้ย อยู่มาเนี่ยไม่ได้อะไรเลยอยู่ในห้องส่วนตัวอยู่คนเดียวอีกต่างหาก โอ้ ไม่ธรรมดาเด้นี่นะ นู่นนะแอร์ เปิดแอร์เบอร์สิบแปดอีกต่างหาก บอกแพ้ความเย็น
ไม่
นู่น
นนเปิด
<laughs> บอกแพ้ความเย็น บอกบอกแพ้แอร์นู่น เปิดเบอร์สิบแปดนู่นน่ะ
นนไอ้ นี่ไอ้นนไอ้นนเปิดผมไม่ได้เปิดหรอกพี่มีตัวปิดนะเปิด้สิ
โอ
ไม่เคยเปิดมันหรอก
นู่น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  ห้องก็ห้องใหม่เว้ย เตียงก็เตียงใหม่เว้ยโหมีครบทุกอย่างเลยทีเนี้ย
แล้วทำไมเขาไม่ พี่เขาทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ให้เราอ่ะ
ฮะ ทำอะไรอ่ะ
ประตูปิด
ประตูปิด อันนี้มันน่าจะเอามาจากที่ทำงานมั้งเนี่ย มันเอามาให้อ่ะ
ก็มันบอกว่าพี่ที่มันทำให้ไอ้หน้าหัวหน้าว่ามันซื้อใหม่มาให้
อืม เออ
แล้วทำไมมันไม่มีประตูปิด
เอานี่แหละไม่ต้องเอาปิดก็ได้เลย อยู่คนเดียวไม่มีใครมาแย่งหรอก อ่า นู่นนะโอ้ย สบายเลยอยู่คนเดียวนู่นนะ
เดี๋ยวมันบอกว่า
อยู่มาไม่เคยได้ของใหม่เลยเนี่ยโอ้โหได้คนเดียวนี่เต็มหมดเลยเนี่ยโอ้ยเตียงก็เตียงใหม่เตียง โอ้ยไม่เหมือนเตียงผมนะเตียงผมโยก <laughs> เตียงผมโยกนะ เวลา featuring กันบนเตียงนี่เสียงดังกึกกักกึกกักกึกกักเลยอะ
เฮ้ย อะไรก็พิจิลิง
เตียงผมอะโอ้ย
เอ้านนไปไหนพี่
เดินไปไหนเลยไม่รู้
โอ้ยแค่ยกเตียงให้
โอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งบรรยากาศ โอ้ยไม่พูดที่นอนที่นอนก็ใหม่ครับ อืมทั้งที่นอนทั้งหมอนพูน่ะ ปาด หมอนใหม่ที่นอนกับใหม่หุ่นใหม่หมดทุกอย่างครับ ของคนใหม่ครับ อันนี้ผ้าปูที่นอนสองอย่างสองผืนครับ ผ้าปูที่นอนสองผืนอยู่ข้างในในอีกผืนหนึ่งใช้ผืนหนึ่งผืนหนึ่งไว้เปลี่ยนไว้ซักครับ
ไม่ไปนี่
ฮะ
ของคนแค่นี้อย่าหัว
โอ้ยเดี๋ยวแต่ของใหม่เดี๋ยวขนมขนม ขนมกับมีป่ะเนี่ย ขนมพี่เอามาจากนู่นใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ เอามากินหน่อยดิ เมื่อวานพี่เอามาจากนู่นใช่ปะ อืม ปุ่นนะโอ้ยจังแม่นบ่อึดปุ่นนะ ขนมขนม ปุ่นนะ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  ปุ่นนะตู้อันนี้ตู้ใส่อย่างนี้ ตู้โอ้ยคนเดียวหมดเลย อ้าวพี่ยูจะย้ายมาลงมานอนนี่เหรอ
ไม่แกเอาไปทิ้งผมแล้ว
อ้าวทำไมมีเตียงสองอันน่ะ
ของคนนี้คนหนึ่งไง
ใคร
ไม่รู้เขาว่าเดือนหน้ามา
อ๋อคนใหม่เหรอ
อืม
โอ้คนใหม่จะมาลงนี่อีกคนนึงครับเดือนหน้า ไม่รู้ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับเดือนหน้ามาลงนี่คนนึง ใครบอกอ่ะ
หัวหน้า
บอกว่าคนใหม่จะมาคนนึง
เออ แล้วให้มันมาอยู่นี่
อ๋อ
ไม่รู้ว่าใครนะ
อ๋อเอาทำไมมาเยอะจังวะ <laughs> มีมีคนใหม่มาลงนี่คนหนึ่งครับนี่ มีคนใหม่มาลงนี่คนหนึ่งครับนี่ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นของตู้คนใหม่ใช่ปะคนใหม่ที่จะมาใช่ไหม อ่า ก็เขามาก็แบ่งๆเขาใช้แล้วกัน
นี่
อืม
ทุกอย่างพร้อม
อ่าโห ไม่ธรรมดา ทำไมผมมาไม่มีแบบนี้บ้างวะ นู่นน่ะนู่นน่ะ
ไอ้นี่เขาว่าเออหัวหน้าเอาว่าเอาไปไว้ที่ไหนวะ
อันไหน
นี่
ไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้บอกอะไรผมไว้นี่
ที่
เขาบอกใครเขาสั่งใครมาผมไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าไอเอาไว้ข้างนอกไง ไว้นี่ไม่เป็นไรนะ
เออไว้นี่แหละ ถ้าเขามาถามหาก็ค่อยไปให้เขาเผื่อเขาไม่เอาทิ้งเผื่อจะมีใครอยากเอาไปใช้
เดี๋ยวยกไป
โอ้ยที่ที่นอนก็ใหม่ด้วยเว้ย ที่นอนใหม่ด้วยเว้ยโอ้ นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะ คนใหม่มาเราตักผ้าพี่ก็ เราเราตักผ้าอันนั้นพี่ทำเองใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เอาออกแล้ว
เออเผื่อเดี๋ยวมันจะไปรบกวนเขาเวลาเขานอนนะ
เอาออกเดี๋ยวก็เอาออก
อืม
แต่ว่า
โอ้ ยมีคนใหม่มาลงหนีคนหนึ่งมานอนอยู่นี่ว่าสั่นพี่น้อง ข่อยกับหัวก็รู้ได้นี่ข่อยก็รู้ได้เนี่ยสิมาเดือนหน้าว่าสั่น มาเดือนหน้าวันที่เท่าไหร่อ่ะนี่บอกปะ
อืมไม่รู้บอกว่าเดือนหน้าท่านจะเป็นกลุ่มสิบสองไงสิบกับสิบ ไม่สิบสองหรือว่าสิบสามนี่แหละ
ใครบอกไอ้เบนน่ะเหรอ
ไม่เมื่อกี้ก็อยู่ที่นู่นแล้ววันนั้นที่พี่น้ำมาพี่น้ำบอกไง กับยายเนี่ยบอกว่า
พี่
วันที่เดือนหน้านี่แหละจะมาลงอีกคนนึง
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ไหนนะ
โอ้ยมาเยอะๆจะไล่คนเขาออกให้หมดนะ <laughs> ผมจะหาที่ไปลงปากกล้วยแล้วเนี่ยมาคนใหม่มาเยอะแล้วผม เขาจะไล่คนเก่าออกหมดมั้งเนี่ย จะไปลงปากกล้วยแล้วเนี่ยผมเนี่ย
อืม เขาไม่ให้ออกหรอก เขาจะให้พี่ออก
เบิ่งดูไอ้ ปุนาโอ้ย
งานเขาเยอะเขาก็จะเพิ่มเรื่อยๆแค่นั้นแหละ
อ่อนซอน อ่อนซอนศาสตร์พี่ไปเห็นห้องใหม่หรือยังอยู่ตรงนู้นน่ะ
ฮะ
อยู่ตรงนู้นน่ะอยู่ข้างๆที่ทำงานเราอะ
เขาจะให้ ไหนห้องใหม่แล้วเหรอ
ไม่เขาจะรับคนใหม่มาเพิ่มเยอะเลยอยู่ข้างที่ทำงานเรา
อ๋อแต่ไม่รู้แต่ว่าที่นู่นเนี่ยเขาจะให้คนเลี้ยงนกอยู่
อืมนั่นแหละมันมีอยู่หลายห้องอยู่ตรงนั้นน่ะ
ถ้าคนเลี้ยงนกก็พี่ นั่นแหละชื่ออะไรนะ
อืม ตารุดน่ะเหรอ
เออ
อืม
แกนี่แหละห้องหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เพราะว่าอยู่นี่ไกลแกไปไกล
อืม
อยู่นู่นแล้วก็เวลาแกมีอะไรแกก็ค่อยขึ้นไป
อืม
จะได้ใกล้
อ่ะเอ้ยเบิ่งเด้อผู้ใดที่ได้มาตกห้องนี่เด้อนี่เด้อเดือนหน้าเด้อนี่เด้อ นี่มาตกนี่เตียงพร้อมแล้วครับเตียงพร้อมแล้ว จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ไม่รู้ว่าใครได้ลงนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ่กดไลค์กดแชร์ข่อยบ่เฮ็ดคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งอีกเด้
ที่ว่าฝั่งเขากว้างกว่าฝั่งผมหรือว่าฝั่งผมกว้างกว่า
ขอบคุณครับ ฮะ
ฝั่งใครกว้างกว่า
ฝั่งนั่นแหละก็เท่าๆกันนั่นแหละกลางๆนี่เห็นไหมเนี่ย
ถ้าว่าสมมุติว่าเท่าๆกันนี้เมื่อวานที่พี่ยุวัฒน์นี่คือกลางๆนี่คืออยู่ตรงนี้
ก็กลางๆนี่ไงเนี่ยเขาทำเขาทำไว้เนี่ยเห็นปะเออ
มันก็ใช่อยู่ไง
มันก็กลางพอดีแหละ
พี่ยุว่าขยับมาให้ถึงกลางเลยมันจะได้เท่าเทียมกันหัวเอาไหมเอาแค่นี้พอ
ทำไมไม่หันไปตรงนี้วะแล้วเขาจะไม่โดนแดดเหรอ
ไม่พี่คือ
อืม
ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นคนไทยมานะผมบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าเขาก็ต้องไปอยู่นู่น
อืม อืม
ยังไงเขาก็ต้องไม่มาอยู่นี่อยู่แล้ว
อืม
พี่ดูถ้าคนไทยมานะตะวันออกนู่นเขาก็ต้องไปนู่นอยู่ดีอ่ะเขาไม่ไปนู่นหรอก
อืม
ไม่มีใครหรอกที่มา
ไม่ แดดมันไม่ส่องเขาเลยเนี่ยไม่ไปนอนใกล้ๆกันเหรอ
ไม่
แล้วแต่
วันนั้น ที่วันนั้นก็ไอ
คุยกันเอา
หัวหน้าเบนมาหัวหน้าเบนคิ้วอ่ะนี่นี่เขาไม่รู้ผมก็รู้
อืม อืมโอเค
เขารับหวัง
ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับพี่น้อง